สวัสดีฮะตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดตลิ่งชันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานดำนะครับ ซึ่งฝั่งถ้าไปฝั่งนั้นก็จะไปธนบุรีฝั่งฝั่งนี้ก็ไปตลิ่งชันวันนี้เราอยู่ที่นี่ครับเราจะพลาดไม่ได้เรื่องกับรถไฟนะครับ วันนี้เราจะมาถ่าย รถไฟกันนะครับไม่รู้ว่าจะหนึ่งหรือสองขบวนนะน่าจะหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดมันมารัวๆก็สองเลยนะฮะ ไม่ตอนนี้ยังไม่มีรถมานะครับ เส้นทางนี้ก็เดินอันตรายนิดนึงนะ เพราะผมไม่ได้ขึ้นแบบบันไดแบบตรงนู้นมาในผมปีน จะเรียกปีนมันก็ไม่ใช่อ่ะ ก็คือมันเดินขึ้นเขาอะฮะ มันจะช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 ัน เนี่ยเราถ่ายอย่างนี้ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดรถไฟมันดูดก็ เราก็ต้องถ่ายไกลๆหน่อยนะฮะ ประมาณนี้ถ่ายประมาณนี้ ตลาดนี้คนเยอะเหมือนกันนะฮะ คนเยอะ นิดนึงนะฮะ คนเยอะประมาณแบบ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ผมให้ประมาณสี่สิบห้าสิบอะไรเงี้ย โอเคฮะงั้นเรารอรถไฟกันเลย
One hour later.
มา มาแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นขบวนอะไรนะฮะ อ้วน จะซ่อมรถมาแล้ว รถมาแล้วรถมาแล้ว เสียงมาแล้วนะครับ
บ้านน้องโชคดี ว่าบ้านพี่ก็โชคดีเหมือนกัน ข่าวว่าได้รางวัลเรื่อง
มาแล้วนะครับ เสียงบูดมาแล้วนะฮะ ให้เป็นรถ feeder นะครับผม
หมู่บ้านติดกันชวนเรา
เสียงบูดเดิมๆเลยนะฮะ
เอาหรือไม่ กะว่ามันวันไหนจะเช่าเครื่องไฟมาโห่รับทันที อ้าวโหไว้ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเรามาดูการโผล่ตรงนี้นะ เพราะยืนตรงนี้ไม่ได้เพราะว่า เออเดี๋ยวรถมันชนหรือไม่รถมันดูดนะครับผม จะก่อให้อันตรายได้นะฮะ นะครับเสียงบูดนะฮะ เรียบร้อยไป ไปแล้วนะครับ มุ่งสู่จรัญสนิทวงศ์ฮะ เราดูคันต่อไปกันนะครับผม ครับผมและขบวนต่อไปนะคะเป็นขบวน ธรรมดาที่สองห้าหนึ่งนะครับ ต้นทางจากสถานีธนบุรีไปทางสถานีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตอนนี้นะครับ รถนะครับได้ออกจากสถานีธนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เรามาดูกันครับว่าวันนี้จะใช้หัวรถจากอะไร แล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ผมจะไปขับรถจากไอ้น้ำนะครับ ทุกคนที่ธนบุรีนะครับ ใครอยากเจอนะครับก็ <coughs> ไปที่โรงรถจักรธนบุรีได้นะครับ ผมจะไปตอนบ่าย น่าจะถึงตอนบ่ายสามครึ่งนะครับ ใครอยากเจอก็มาได้นะครับผม ผมก็จะขับอยู่ตรงแปดห้าศูนย์นะเนาะ แล้วยี่สิบแปดนะครับ ผมจะนั่งรถหนึ่งหนึ่งหนึ่งไปนะครับ ใครอยากเจอก็นั่งได้นะครับ มาทักกันได้ บรรยากาศตอนนี้ก็ร้อนนะครับ ร้อนชิบ เลยนะครับ ร้อนแบบร้อนมากเลยนะครับ แต่ว่าเราก็จะทนนะครับ เพื่อ รถไฟของเรานะครับผม ตอนนี้นะครับ เป็นเวลาบ่ายโมงสองนะครับ อีก เอ่อห้านาทีครับ รถจะ มาตรงตรงนี้นะครับ สถานที่นี้นะครับ ก็นี่ก็จะเป็นขบวนสุดท้าย ของคลิปนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงคลองชักพระนะครับ ตรงตลิ่งชันกรุงเทพ เดี๋ยวเรารอรถมาเลยครับ อีกสามนาทีรถมานะครับ ก็จะจะถึงบางระมาดนะครับ ตอนบ่ายโมงสิบเจ็ดนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงสิบสี่นะครับ ครับรอกันไปครับติดๆครับผม บรรยากาศสวยงามมาก ขอไปที่กล้องสั่นนะครับ ไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา แต่ไม่เป็นไร มาแล้วนะครับ มาแล้ว มาแล้วนะครับ รถมาแล้วนะครับวิ่งแล้ว
นวลน้องบ้านอยู่ ใด อยู่ไกลหรือไกล รถเมล์สายใดวิ่งผ่าน ที่บ้าน
มาแล้วนะฮะ
ซอยอะไรอยู่ไหนลงกา บอกนิดได้ไหม ที่บ้านแม่สาวคนโก เบอร์โทรเท่าไร บอกหน่อยตาหวานเลขบ้านมีคำหรือเปล่าไปทางรถทางเรือทางทาง
มาแล้วนะครับเมื่อกี้ผมเห็นไฟนะครับ มาแล้วนะครับ ไฟนี่เป็นของรถจากแอสตอมนะครับผม ถ่ายไกลๆไปก่อนนะครับ ไอ้รถตัวนี้แม่งดึงดูดแรงโคตรโคตรรุนแรง
บ้านอะไร อยู่กับเพื่อนหรืออยู่กับใคร บอกได้ไหม ใครจะ บอกหน่อยเถิดน้องลงน้ำหน้าของวัดใด
เดี๋ยวเรารถมากันเลยนะครับผม มาแล้วนะครับ เป็นเป็นอัลสตอมนะครับ อัลสตอมสี่สี่ศูนย์ มาสองเอ้ยมาหัวเดียวนะครับ ไปแล้วนะครับ เข้าสู่สถานีบางระมา ครับคลิปก็ต้องจบลงแค่นี้นะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ